สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูเอฟจะมาสอนให้เด็กๆประดิษฐ์ของเล่นนะคะ จากเศษวัสดุค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนให้เด็กๆประดิษฐ์ หลอดจรวดนั่นเองค่ะ ดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีกาว หลอดที่ขนาดต่างกัน กรรไกร สกอตเทปใส และกระดาษสีตกแต่งต่างๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกให้นักเรียนนะคะ ใช้ หลอดสั้นนะคะ นำมาติดสกอตเทปนะคะ เราทำการปิด ปากหลอดนะคะ ด้วยการพับลงมานะคะ เพื่อไม่ให้เนี่ยอากาศเนี่ยไหลเวียนเข้าไปได้นะคะ และใช้สกอตเทปนะคะ ปิดเลยค่ะ พันรอบหลอดนะคะ 1 รอบนะคะ ต่อไปนะคะให้ นักเรียนนะคะตั้งหลอดของเราไว้ก่อนนะคะ และกระดาษสีนะคะ หยิบขึ้นมานะคะ กระดาษสีที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ และเรานำมาทำการพับครึ่งนะคะ ให้กลายเป็นรูปอะไรคะนักเรียน เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ และทำการตัดเลยนะคะ เรานะคะก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะ นำกาวนะคะ มาทาตรงหลอดที่เราได้ทำการติดสกอตเทปไว้นะคะ นี่ค่ะ ทากาวลงไปเลยนะคะ และใช้กระดาษนะคะที่เราตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ย ติดลงไปนะคะ ให้เข้าตรงกลางนะคะให้เข้าตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ พลิกขึ้นมาดูก็ได้นะคะ ติดให้เข้าตรงกลางเลย นะคะ เราก็จะได้จรวดของเราแบบนี้นะคะ เด็กๆนะคะสามารถ ตกแต่งนะคะ จรวดของเราได้นะคะตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะอาจจะใช้ กระดาษสีแบบอื่นมาติดตกแต่งหรือใช้ปากกาเมจิกระบายสีนะคะสีไม้หรือสีเทียนก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ หลอดนะคะ หลอดอีกอันหนึ่งนะคะที่สามารถงอได้นะคะให้เด็กๆนะคะนำจรวดของเราเนี่ย มาเสียบเข้าไปนะคะ ซึ่งตัวหลอดที่งอได้เนี้ยจะเป็นฐาน ส่งจรวดนะคะให้เด็กๆทำการเป่านะคะเป่าแรงๆนะคะเพื่อให้จรวดของเราเนี่ยทะยานขึ้นสู่ฟ้านั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ